ไล่สดด้วย
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีนสิลาบเป็ดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พุ่นน่ะ
อยู่นี่เห็ดเจียวไหม
เลี้ยงกันเลี้ยงลูกน้อง
เอาเขียงอีกคนเขียง
เลี้ยงลูกน้องขนของพุ่นน่ะ
เอาอย่าง
เสียง
เป็ดตัวละสี่โลพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นมากินลาบเป็ดนำกันเด้อมื้อแลง พุ่นน่ะพ่อครัว พ่อครัว พ่อครัวหัวป่าเฝ้ากวดบักย้ายหนึ่งพุ่นน่ะจังใดสิได้กินง่ายว่าลาบเป็ด
เป็ดตัวนี้ผมรวมเบิดสี่ห่อหมดเลย
สิใส่ผงชูรสจักเทียเนาะมื้อนี้เนาะ มากินลาบเป็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อแลง บัดนี้ยายกินสิพาส้มยายกินไปซื้อปลามาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
เพราะว่าเริ่ม เฝ้าเลี้ยงอะไรเรา
เบิ่งดู พุ่นน่ะ ปลาขาวซอย ปลาขาวซอยปลาขาวคุยล่ามพี่น้องสี่สิบโลยายกินไปเอามา
ไปก่อน ไปก่อน
เบิ่งดูบุ้ยสี่สิบโลซื้อมาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าไว้ เฮ็ดไว้เป็นปีพุ่นละพี่น้องเอ้ยจังค่อยปรุงขาย เพื่อนน่ะหลานสิมาอันนี่ซอย <laughs> เพื่อนน่ะ ยายกินสินางคั่วป่าเด้บัดนี้จักสิแล้วง่ายบ่เบิดมือพุ่นละ อันนี้คั่วแล้วคั่วเราก็ไปล้างน้ำดีๆใส่เกียร์ใส่ห้ำหมักไว้เป็นปีหนึ่งจังค่อยเป็นปลาแดกพี่น้องเอ้ย ยายกินสิเฮ็ดปลาแดกปลาร้าไว้ ซื้อมาสี่สิบโลคั่วเบิดมือจักสิแล้วบ่แล้วมืออื่นน่ะ หลายคักหลายแน่ป่าเพิ่นไปหามาเพิ่นไปยกสะดุ้งไปเพิ่นเลยโทรไปเอาก็เลยไปเอามา สิมาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
กระสร้างพี่น้องก็ได้กินเก่าหรอ
เพิ่นน่ะ
ได้สุดตัว
เอ้ยเพิ่นน่ะพ่อครัว พ่อครัวสิเมาจักสิได้กินง่ายบ่ลาบเป็ดมื้อนี้
เอา เอา
<laughs> เอา ผู้ละเป็ก <laughs> เกี่ยข้าวว่าซั่น <laughs> เกี่ยข้าว
ข้าวดูเลย
เกี่ยข้าวนี่นี่
<laughs> เป็ดสี่โลพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปยายกินตาพ้องอยู่ซ่องอิสานบ้านยายจีนอยู่ซ่องแตงไทยผ้ามวนเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ